สวัสดีค่ะ OkPk17 Channel วิดีโอนี้มาทำ Cast on แบบ 2x2 ค่ะ การทำ 2x2 นะคะ การเริ่มต้นห่วง Cast on นี่จะเริ่มเหมือนตอนทำ 1 by 1 สามารถคลิกดูได้ที่ตัว i ทางด้านขวานะ ก็เริ่มต้นมาทั้งหมด 2x2 ตัวนี้จะทำ10 ห่วงนะคะ เดี๋ยวเราจะนับดูนะคะ เป็นตัวอย่างนะ ตัวนี้จะเป็นตัวฟรีนะคะ ห่วงฟรี แล้วก็เป็น knit purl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  knit นะ ในช่วงที่เป็น knit เริ่มแรกนี้ตัวห่วงสุดท้ายนะ เราจะมาทำการถักให้เป็นแถวที่ 1 กันค่ะ แถวที่ 1 จะ special หน่อยนะคะ ก็มาเริ่มการที่ถัก knit ไป 1 ครั้งนะ ช้าๆก็ได้อ่ะช้าๆนะคะ knit 1 ครั้ง จะได้ knit ที่ห่วงไม้ขวาแล้ว หลังจากนี้จะ special แล้วล่ะค่ะทุกคน เริ่มทำการถักข้ามนะ ข้ามไม้ ข้ามตัวห่วงทางซ้ายไป1ห่วง แล้วก็แทงเอาตัวที่3นี้ไว้ก่อนนะคะ และใช้นิ้วชี้นะ หนีบเจ้าตัว2ห่วงนี้ไว้นะคะนะตัว2ห่วงนี้ไว้นะ อย่าให้ดิ้นหลุดไปไหนนะคะ แล้วนำไม้ซ้ายเนี่ยไปเกี่ยวเอาเจ้าตัวห่วงทางที่เว้นว่างไว้นี้นะคะ ตัวว่างเนี้ยกลับคืนที่ไม้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไม้ขวาออกมาก่อน แล้วก็คืนห่วงตัวที่อยู่ทางปลายไม้ขวาด้วยนะ คืนไปนะคะ ให้เขาไปอยู่ที่เหมือนเดิม ไม้ซ้ายเหมือนเดิม ที่สลับมาก็คือตัวด้านในเนี่ยจะเป็น purl และตัวด้านนอกนี้จะเป็น knit แล้วนะคะ โอเค ต่อจากนี้เราก็จะมาถัก knit 1ครั้งค่ะทุกคนนะ ก็จะได้ knit ในห่วงไม้ขวาเป็น2ห่วงแล้วนะ หลังจากนี้เราก็จะถัก purl 2ครั้งนะคะ จาก step ก็คือ purl 2แล้วก็ต่อไปเราจะมาทำการถักวนรอบแล้วนะคะทุกคนนะ ถักตาม step นะคะ นี่นะ เป็น knit 1ครั้งก่อนนะคะโอเค knit 1ครั้ง เสร็จแล้วทีนี้ก็ทำการสลับห่วงค่ะ สลับห่วงไว้นะ ทางขวามือก่อนนะคะ ทุกคน แบบนี้นะ อาจจะยากๆหน่อยนะตอนนี้นะ โอเค สลับกลับคืนเรียบร้อยแล้ว ก็ถัก knit 1ครั้งนะคะ เพื่อที่จะให้ได้ knit 2ห่วงบนไม้ขวา ต่อไปก็เป็นการถัก purl 2นะ อันนี้ก็คือ special ของแถวแรกไปก่อนนะคะ แล้วแถวถัดไปก็จะถักตามปกติแล้วค่ะนะ อันนี้หมดไม้แล้วนะก็เหลืออยู่ knit 2ครั้ง เราก็จะถัก knit ไป2ครั้ง โอเค แล้วเราก็จะกลับไม้มาถักแถวที่2กันค่ะ ตัวแรกนี้นะคะ ถ้าห่วงมันยาวนะ เราสามารถรูดเส้นสั้นนี้ให้กระชับได้นะคะ นะมาเริ่มแถวที่2กันค่ะ แถวที่2เราจะเริ่มกันที่ การถัก purl สังเกตห่วง2ห่วงแรกนี้จะมีปม ดังนั้นแล้วห่วง ตัวแถวถัดไปนี้เราจะถัก purl 2ครั้งค่ะ อันนี้ก็ถักตามปกติได้เลยนะคะ purl 2ต่อจากนั้นก็จะเป็นการถัก knit 2ครั้งนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวขอซูมออกก่อน นิดนึง ถัก knit ค่ะ2ครั้ง นะแถวนี้ก็จะสลับกันนะ purl knit purl knit นะคะ นะ โอเค ต่อไปเป็นถึงหรือยังเอ่ย purl knit ต่อไปเป็น purl นะคะ purl 2ครั้ง นะ ครั้งที่1ครั้งที่2โอเค แล้วก็เป็น knit 2นะ แล้วเราก็จะจบที่ purl 2ครั้ง แล้วแถวต่อไปเราก็จะดู2ห่วงแรกเหมือนเดิมนะคะว่าเป็น knit หรือเป็น purl ถ้าเป็น purl จะถัก ดูตัวที่มีปมนะคะ ก็จะถักเป็น purl นะ โอเค ขึ้นแถวถัดไปมาเหมือนเดิมค่ะ ก็คือการดู2ห่วงแรกมีปมไหม ถ้าไม่มีก็ให้ถักเป็น knit ค่ะนะหวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจการถักในสไตล์ cast on 2x2 นะคะนะก็ต่อไปก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในชิ้นงานอื่นๆได้นะคะ โอเค อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง OkPk17 Channel แล้วก็ช่องน้องใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ